สวัสดีครับ ผมนายธราธร เทียนแก้วนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับ การทำแกนคอหมุนจักรยานนะครับ ด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ เราไปทำกันเลยครับ นะครับผม เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ กด New นะครับผม เลือก Part กดโอเคเลย นะฮะ อ่า นะครับผม แล้วก็ไปที่ Sketch นะฮะ เลือก Sketch นะครับผม เลือก Top Plane ครับผม เราจะสร้างชิ้นงานด้วย Top Plane นะครับ แล้วก็นะฮะ เลือก ร่างแบบก่อนนะฮะ เลือก Circle นะครับผม ประมาณก่อนนะฮะ ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่า พอได้แล้ว เราก็มา กำหนด ขนาดกันนะครับ ไปที่ Smart Dimension เลยนะครับผม อ่า เราต้องการ Diameter นะครับผม ยี่สิบ หกมิลลิเมตร ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผม อ่า นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม อ่า เราต้องการ diameter นะครับ สิบ สิบมิลลิเมตรนะครับผม อ่า นะฮะ ขยายใหญ่ขึ้นนะ อ่า ชัดเจนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราจะมา ขึ้นรูปกันนะครับผม ก็ ไปที่ extrude นะครับผม เลือก feature extrude นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ เลือก top plane มันจะดึงขึ้นข้างบนนะครับ อ่า ตอนยืดชิ้นงานออกไปนะฮะ ต้องการ ดึงออกไปนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม ก็ ใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร อ่า ก็ทีนี้ก็กดโอเคนะฮะ อ่า ได้แล้วนะฮะ ชิ้นงานของเรา นะเลื่อนมานิดหนึ่งครับผม นะฮะ select ออกนะครับผม อ่า ทีนี้ต่อไปเราจะมาทำการ fillet นะฮะ เลือก แต่ตอนนี้เราเลือกคำสั่ง camber ไอ chamfer นะฮะ อ่า เราจะ fillet อ่า สองมิลลิเมตรครับผม สองมิลลิเมตร มุม สี่สิบห้า นะฮะ เลือก tangent propagation นะครับผม เลือก full preview นะฮะ โอเคแล้วนะฮะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็กดไปเลยนะครับผม เออ อ่า ดูชัดๆนะฮะ จะดูตรงนี้ ครับผม ก็ โอเคครับ อ่า ทีนี้เราจะมาหมุนดูว่า เป็นยังไงนะฮะ นะฮะ ด้านนี้ยังไม่โดนลบนะ เอาใหม่นะครับ fillet ต่อเสร็จอีกนะครับ chamfer นะครับผม อ่า เหมือนเดิมนะครับ ก็ อ่า ทีนี้ก็กด โอเค นะครับผม ได้แล้วครับ ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่า นะฮะ เรียบร้อย อ่า ใส่สีนะครับผม เราอยากจะใส่สีก็กดตรงนี้นะ อ่า ก็ไปที่ color นะครับผม ต้องการสีอะไรนะ ต้องการสีอะไร อ่า อ่า ที่ต้องการสีนะครับนะ ก็จะขึ้นเลยครับ กดโอเค อ๋อครับต้องเลือกอันนี้ก่อนครับ อ่าทีนี้อยากขึ้น อ่าใส่สีก็ไปตรงนี้นะครับอ่าอ่าเมื่อกี้ลืมครับผมกด color นะครับผม เลือกนะฮะ เลือกอะไรมันก็ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับผม สีอะไรก็อีกก็ได้ครับผม แล้วแต่เลยนะฮะ นะครับ อ่านะครับ อ่ากดโอเคนะครับผม นะครับ ผมนะครับ นายธราธร เทียนแก้วนะครับรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกสาม นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังและรับชมมากครับขอบคุณครับ